เราถึงกันแล้วนะครับ จังหวัดปัตตานีนี่นะครับผม
ดูสีขาว
สีขาว
ที่ถามไปในเพอร์สีขาว
ครับ
แล้วก็สีขาวเขาซื้อไปแล้วก็เลยดูสีเงิน
สีเงินก็ไม่ทันอีก
สีเงินก็โอนไม่ทันต้องตัดหน้า
ไม่ทัน โอเคแต่ว่านี้มาเห็นตัวจริงของคันสีน้ำตาลเป็นไงพี่
อ๋อถูกใจมากเลย
ถูกใจเลยนะพี่
สวยสวยครับสวย
โอเคครับ วันนี้เป็นครั้งแรกนะพี่นะที่ได้เห็นรถแล้วก็ลองขับเทอร่านะพี่เนาะ
โอ้ขับสบาย
สบายนะพี่นะ
ขับสบายครับ
แล้วก็ สวัสดีครับ เราอยู่กับ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับแล้วก็วันนี้อยู่กับซิ่งเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีคอนเทนต์หนึ่งนะครับน่าจะสะใจคุณลูกค้าซะเหลือเกินนะครับเพราะว่า เป็นคอนเทนต์ที่ทรมานเซลล์มากนะครับ วันนี้นะครับเราจะทำการนำเจ้าคันนี้นะครับ Nissan Terra นะครับ 2.3 VL 4 Wheel Drive นะครับที่เรา ได้มาจาก Nissan Motor ของเราเองนะครับ ทำการส่งรถให้กับคุณลูกค้านะครับแต่ครั้งนี้ครับเป็นการส่งรถที่ไกลที่สุดเลยครับที่ผมเคยไปนะครับ ปัตตานีครับ14กิโลเอ้ยโทษ14ชั่วโมงกว่าๆอ้าวโทษ ปัตตานีครับ14ชั่วโมงกว่าๆนะครับก็ ไม่เป็นไรครับ สัญญากับคุณลูกค้าแล้วนะครับว่า door to door นะครับเราต้องเป็นสัญญานะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันดีกว่าครับว่าการเดินทางของซิ่งครั้งนี้นะครับจะโหดหรือว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหนตามซิ่งมาเลยครับ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste and erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide, 'cause you ain't worth it. Time staying strong, need to.
นะครับตอนนี้นะครับเดินทางมาประมาณ12ชั่วโมงแล้วนะครับก็ ถึง แถวอำเภอหาดใหญ่แล้วนะครับ ก็ถ้าจะให้ถึงปัตตานีก็จะต้องเดินทางอีกชั่วโมงกว่านะครับ แต่ว่า วันนี้ค่อนข้างดึกแล้วนะครับ เดี๋ยว เราหาที่พักก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ค่อยนัดส่งรถกับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าดึกแล้วก็ เกรงใจลูกค้าด้วย แล้วก็เราหาที่พักเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวช่วงเช้าเราไปดูบรรยากาศกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะเป็นยังไงต่อไป เป็นกำลังใจให้ซิ่งด้วยนะครับผม ไปครับ สวัสดีครับ หลังจากเมื่อคืนเราหยุดพักไปนะครับ วันนี้เราถึงกันแล้วนะครับ จังหวัดปัตตานีนี่นะครับผม โหเดินทางมาถึงสักทีนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางต่อไปนะครับ เพื่อทำการส่งรถให้กับคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าครับว่าเช้านี้จังหวัดปัตตานีจะเป็นยังไงบ้าง ตามซิ่งไปเลยครับ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่อัมรีเรียบร้อยนะครับ วันนี้มาส่งรถให้พี่เขาที่ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรพี่
จังหวัดปัตตานีครับผม
ปัตตานีนะพี่นะ
ครับ
ก็อาจจะขออนุญาตสอบถามพี่อัมรีนิดหนึ่งแล้วกันนะครับพี่
ครับผมครับ
ไม่เคยขึ้นไปดูรถที่กรุงเทพเลยใช่ไหมพี่
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแล้วก็เห็นรถจากเราของเราได้จากไหนพี่ที่ตอนแรก
บังเอิญว่าจริงๆงั้นดูจากเว็บรายการรถรายการหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ
เห็นรถเต้นคุณศักดิ์ชัยแล้วก็นิสสันเอ็มเพอเรอร์เขาออกรายการ
อ๋อครับ
ก็ติดตามมาเรื่อยๆติดตามมาตลอดก็มาดูในเฟซอ่ะ
อ่าฮะก็คืออ๋อดูมาเป็นปีแล้วเหมือนกันเหรอพี่
ครับผม เกือบมันออกปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วครับผม
อ๋อ อ๋อปีที่แล้วแต่ว่าเราเพิ่งมาเห็นใช่ไหม
ครับผม คือปีที่แล้วก็ดูรถอ่ะ
ครับพี่
ดูรถ ก็ เพิ่งมาเห็นตอนล่าสุดเนี่ย
<laughs> แล้วก็เลยติดต่อไปใช่ไหม
ก็เลยติดต่อไป
โอเคครับตอนแรก ดูสีเงินพี่นะ
ตอนแรกดูสีขาว
สีขาวอ๋อ
ที่ถามไปในเพอร์สีขาว
ครับ
แล้วก็สีขาวเขาซื้อไปแล้วก็เลยดูสีเงิน
สีเงิน <laughs> สีเงินก็ไม่ทันอีก
ครับผมสีเงิน สีเงินก็โอนไม่ทันต้องตามหน้า
ไม่ทัน โอเคแต่ว่าวันนี้มาเห็นตัวจริงของคันสีน้ำตาลเป็นไงพี่
อ๋อถูกใจมากเลย
ถูกใจเลยนะพี่
สวยสวยครับสวยเพราะว่าสีเงินนั้นดูในรูปสวยแต่ว่ามันถ้าเกิดมองทั่วไปก็คือสีพื้นๆ
อ่าฮะ
ใช้ทั่วไปแต่วันนี้สีนี้โดดเด่นโดดเด่นครับผม
ใส่ทั่วไป โดดเด่นนะพี่นะโอเคครับ
ครับผม
วันนี้เป็นครั้งแรกนะพี่นะที่ได้เห็นรถแล้วก็ลองขับเทอร่านะพี่นะ
โอ้ครับสบาย
สบายนะพี่นะ
ครับสบาย
แล้วก็เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องการกินน้ำมันของเขานะพี่นะ ว่าเติมมาจากกรุงเทพ แล้วตอนนี้มาถึงพี่ก็ยังเหลืออีกประมาณครึ่งถังก็ ถือว่าไม่ได้กินมากนะพี่
ครับ ครึ่งถัง
ครึ่งถังเพราะว่าเติมจากนู่นมาก็ประมาณตีสัก3,000นะพี่เนาะ
ก็ 3,000ใช่ใช่
3,000แล้วก็ยังมีน้ำมันเหลืออีกพอสมควรเลยนะครับ ก็ถือว่า Terra นะครับ เดินทางยาวๆเนี่ย ก็ประหยัดน้ำมันดีเหมือนกันนะพี่เนาะ
ก็ประหยัดนะถ้าพูดถึงประหยัดแหละ
นะพี่ ได้พี่ก็มีอะไรจะฝากกับ ลูกค้าไหมครับพี่ที่ยังตัดสินใจลังเลอยู่ในการจะหารถเทอร่ารุ่นนี้ไปใช้งาน
ผมว่า เหมาะกับการใช้ เป็นรถใช้งานนะเป็นรถครอบครัวเป็นรถท่องเที่ยว
อืม
ขับดี
ครับ
ข้างล่างแน่นแน่นเลยแหละแน่นผมว่าแน่นนะ
แน่นนะพี่นะ
จากที่ขับเนี่ยคือแน่นแน่นแล้วก็สบายนั่งสบายนะ
ครับพี่ได้
ถ้าประหยัดเหมือนที่คุณซิ่งขับมาตั้งแต่กรุงเทพมาถึงนี่อ่ะ
อืม
โอ้ใช้ได้เลยแหละ
ได้พี่ก็ยังไงขอให้รถคันนี้นะครับพี่นำพาแต่สิ่งดีๆนะพี่นะแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับพี่
ครับผม
วันนี้เดี๋ยวซิ่งขออนุญาตลากลับกรุงเทพเลยพี่เดี๋ยวพี่อำลีกำลังไปส่งนะครับที่สนามบินขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ไปส่งเรานะครับพี่ขอบคุณนะครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ